สวัสดีค่ะ สวัสดี PFC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ EP ที่ 32 นะคะ กับช่องบังเอิญพระเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับพี่ FC ท่านใดนะคะ สนใจเช่าหาบูชาพระนะคะ ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะพี่ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะไลน์ ID กับเบอร์โทรนะคะ 0933105070 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พี่ปลายทางบวก50 บาทนะคะ พี่ปลายทางบวก50 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ พี่ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์เลยนะคะสำหรับวันนี้มีมาทั้งหมด 60 องค์นะคะ พี่ มีมาทั้งหมด 60 รายการนะคะ พี่สนใจรายการไหนนะคะ พี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะ โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ พี่ถ้าไม่รับโทรศัพท์เดี๋ยวจะโทรกลับไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ พี่ราคา 300 บาททุกองค์ทุกรายการเลยนะคะ ราคา 300 บาททุกองค์ทุกรายการ มีมาทั้งหมด 60 รายการนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์แรกเลยแล้วกันนะพี่นะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ องค์แรกเลยแล้วกัน อันนี้จะเป็นรูปหล่อนะคะ พี่เป็นรูปหล่อฐานสูงหลวงพ่อเงินนะคะ พี่เป็นรูปหล่อฐานสูงหลวงพ่อเงินนะคะ นี่สภาพเก่าเก็บแบบนี้เลยนะพี่นะ เป็นรูปหล่อฐานสูงหลวงพ่อเงินนะคะ พี่รายการที่1นะคะ รายการที่1นะคะ พี่จะเป็นรูปหล่อฐานสูงหลวงพ่อเงินนะคะ พี่รายการที่1รายการที่1นะคะ พี่ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ พี่ สำหรับรายการที่1นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินฐานสูงนะคะ พี่นี่ด้านหลังจะเป็นรูปช้างแบบนี้นะคะ ใต้ฐานจะมีรูปช้างแบบนี้นะพี่นะด้านหลังนะคะ รายการที่1นะคะ รายการที่2จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ พี่อันนี้จะมี เม็ดแร่นะคะ พี่เม็ดแร่เม็ดมวลสารนะคะ นี่ ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ พี่เม็ดแร่นะคะ รายการที่2สำหรับสมเด็จองค์นี้นะคะ จะรายการที่2นะคะ พี่ สมเด็จเก่านะคะ พี่เห็นเม็ดแร่นะคะ นี่ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ จะเป็นปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะคะ พี่ เป็นปลาตะเพียนนะคะ ของหลวงพ่อจงนะคะ พี่จะมีรอย ของหลวงพ่อจงชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เป็นปลาตะเพียนถักเก่าๆนะคะ พี่ นี่ เป็นปลาตะเพียนหลวงพ่อจงนะคะ พี่ค้าขายร่ำรวย เอาไปห้อยไว้นะคะค้าขายอะไรแบบนี้ได้นะคะพี่พร้อมใช้งานเลยนะพี่นะนี่พร้อมใช้งานเลยนะคะพี่อยู่ในเลี่ยมนะคะนี่อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ EP ที่32นะคะพี่32นะคะบอก EP นะคะพี่ บอก EP และรายการให้ถูกต้องนะคะสนใจองค์ไหนนะพี่นะโทรหรือทักไลน์มาขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะพี่ รายการที่3นะคะพี่รายการที่3ต่อไปนะคะรายการที่4นะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จเก่าองค์นี้จะเนื้อเก่งๆเลยนะพี่นะ สภาพเนื้อเก่งๆแบบนี้เลยนะพี่นะรายการที่4รายการที่4นะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ รายการที่4นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่5นะคะจะเป็นพระปิดตาปู่ยิ้มนะคะพี่เป็นพระปิดตาปู่ยิ้ม รายการที่5นะคะ รายการที่5นะคะพี่เป็นพระปิดตาปู่ยิ้มนะคะ ปิดตาปู่ยิ้มนะพี่นะรายการที่5นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่6จะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะพี่องค์นี้ จะเป็นพระสมเด็จฐานแซม รายการที่6นะคะพี่รายการที่6จะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะองค์ที่6นะคะพี่รายการที่6จะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะรายการที่6ต่อไปนะคะรายการที่7นะคะจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่องค์นี้ เห็นเนื้อมวลสารชัดเจนเลยนะคะพี่องค์ที่7นะคะรายการที่7รายการที่7นะคะองค์นี้จะเป็นรายการที่7นะคะพี่ เป็นพระสมเด็จนะคะพี่พระสมเด็จวัดระฆังนะคะรายการที่7รายการที่7นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่8นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะรายการที่8รายการที่8นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่9จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมลงรักลงทองเก่านะคะ รายการที่9นะคะพี่ปิดตาปู่เอี่ยมลงรักลงทองเก่านะคะ รายการที่9นะคะพี่ รายการที่9นะคะพี่จะเป็นปิดตาปู่เอี่ยมนะคะ รายการที่9นะคะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่10นะคะจะเป็นมเหสวนนะคะพี่เป็นมเหสวนเก่า องค์นี้จะเป็นมเหสวนเก่านะคะรายการที่10รายการที่10นะคะจะเป็นมเหสวนเก่านะคะพี่ รายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่11นะคะพี่ รายการที่11นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะคะรายการที่11รายการที่11นะคะ ต่อไปนะคะ12นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ รายการที่12รายการที่12นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียนะคะพี่รายการที่12ต่อไปนะคะ13นะคะจะเป็นเหรียญเก่ามงคลถาวรนะคะ รายการที่13จะเป็นเหรียญเก่ามงคลถาวรนะคะ รายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะพี่เป็นเหรียญเก่ามงคลถาวรนะคะ รายการที่13นะคะพี่ต่อไปนะคะ14นะคะจะเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะคะ รายการที่14นะคะพี่ เป็นจอบใหญ่หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะพี่รายการที่14 15นะคะจะเป็นหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะพี่ เป็นหล่อโบราณเก่าหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะคะ รายการที่15นะคะ รายการที่15นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขวัดป่าคลองนะคะพี่ รายการที่15นะคะ16นะคะจะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการที่16 รายการที่16นะคะพี่จะเป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการที่16 17นะคะจะเป็นปิดตาหลังแบบเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่เป็นรายการที่17เป็นพระปิดตาหลังแบบเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะรายการที่17รายการที่17นะคะพี่เป็นปิดตาหลังแบบนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่18จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะคะรายการที่18จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะคะรายการที่18รายการที่18นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแม่ทัพนะคะ ต่อไปนะคะ19นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อชินราชนะคะพี่ รายการที่19 19นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธชินราชนะคะรายการที่19นะคะ รายการที่19นะคะพี่หลวงพ่อพุทธชินราชปี2460นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่20จะเป็นหลวงพระรอดกีบบัวเก่านะคะ รายการที่20จะเป็นพระรอดกีบบัวเก่านะคะพี่พระรอดนะคะ รายการที่20รายการที่20นะคะพี่จะเป็นพระรอดกีบบัวเก่านะคะรายการที่20ต่อไปนะคะรายการที่21นะคะจะเป็นปิดตาวัดหนังเนื้อสำริดนะคะ21นะคะพี่เป็นปิดตาวัดหนังเนื้อสำริดนะคะ21รายการที่21นะคะพี่เป็นปิดตาวัดหนังเนื้อสำริดนะคะ ต่อไปนะคะ22นะคะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะ22รายการที่22นะคะ จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่รายการที่22ต่อไปนะคะ23นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่ รายการที่23นะคะ รายการที่23จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนะคะพี่รายการที่23 ต่อไปนะคะ24นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ24นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ24 24นะคะพี่เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะคะ24นะคะ25นะคะจะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะ25นะคะ รายการที่25นะคะจะเป็นพระสมเด็จฐานแซมนะคะ25สมเด็จฐานแซมนะคะพี่25นะคะ ต่อไปนะคะ26นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่รายการที่26จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนะคะพี่ปี2481รายการที่26นะคะพี่ รายการที่26นะคะ รายการที่26จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะคะพี่ ต่อไปนะคะ27นะคะจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะ รายการที่27จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะคะพี่ลงทองเก่าๆแบบนี้เลย รายการที่27 27นะคะ28นะคะจะเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะ28จะเป็นพระนางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะรายการที่28นางพญาพิมพ์ใหญ่เนื้อดินสีดำๆน้ำตาลน้ำตาลเลยนะคะพี่รายการที่28 28นะคะ นางพญาพิมพ์ใหญ่นะคะต่อไปนะคะรายการที่29จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหนุมานนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยหนุมาน รายการที่29 29นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปี21นะคะ รายการที่29นะคะพี่ ต่อไปนะคะรายการที่30จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมปี18นะคะรายการที่30รายการที่30นะคะพี่จะเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมปี18นะคะ รายการที่30 ต่อไปนะคะ31นะคะจะเป็นพระสมเด็จสภาพใช้นะคะ รายการที่31จะเป็นพระสมเด็จสภาพใช้นะคะรายการที่31 31นะคะพี่สมเด็จสภาพใช้นะคะ รายการที่31นะคะพี่ ต่อไปนะคะ32จะเป็นกิ่งคลองตะเกียนค่ะ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนเก่านะคะพี่รายการที่32 32นะคะพี่เป็นกิ่งคลองตะเคียนนะคะ เป็นพระกิ่งนะคะพี่เป็นพระกิ่งคลองตะเคียน รายการที่32นะคะพี่ต่อไปนะคะ33นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่รายการที่33รายการที่33นะคะพี่จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะพี่รายการที่33 34นะคะจะเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกษมนะคะพี่ปี17รายการที่34รายการที่34นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะปี17รายการที่34นะคะพี่34 34นะคะพี่ต่อไปนะคะ35นะคะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะหลังหนุมาน รายการที่35นะคะพี่รายการที่35เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหลังหนุมานรุ่นแรกนะคะรายการที่35 35นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนหนุมานนะคะ36นะคะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัวนะคะพี่36รายการที่36นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัวนะคะรายการที่36 36นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงแจกแม่ครัวนะคะ ต่อไปนะคะ37นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ รายการที่37จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะ รายการที่37นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ รายการที่37นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกัน38นะคะจะเป็นพระกิ่งนะคะพี่38นะคะเป็นกิ่งเขมรถือดอกบัวเก่าไม่ทราบที่นะคะ38 38นะคะพี่จะเป็น กิ่งเขมรถือดอกบัวเก่าไม่ทราบที่นะคะ38รายการที่38นะคะ ต่อไปนะคะ39นะคะจะเป็นปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนะคะพี่จุ่มรักเก่า รายการที่39นะคะพี่39นะคะจะเป็นปิดตาหลังแบบจุ่มรักเก่านะคะพี่ลงทองเก่าๆมานะคะ39นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อของเรานะคะพี่ ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะพี่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นรายการที่40จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะพี่รายการที่40รายการที่40นะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะปี2473นะคะพี่หลวงพ่ออีนะคะวัดสัตหีบ รายการที่40 41นะคะจะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะพี่41จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทวด รายการที่41นะคะ รายการที่41จะเป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่ทวดนะคะพี่42นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470 42นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470นะคะ รายการที่42รายการที่42นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปี2470เหรียญพ่อเดิมนะคะพี่42 43นะคะจะเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะ43รายการที่43นะคะพี่จะเป็นพระสมเด็จเก่าไม่ทราบที่นะคะ ด้านหลังเขียนว่ากรรมการนะคะพี่ด้านหลังจะเขียนว่ากรรมการ รายการที่43นะคะ43นะคะพี่ต่อไปนะคะ44จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่44รายการที่44นะคะพี่เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ44 44นะคะพี่45นะคะ จะเป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่รายการที่45รายการที่45นะคะ45นะคะพี่ต่อไปนะคะ46จะเป็นพระสมเด็จเก่านะคะองค์นี้46นะคะพี่รายการที่46 46นะคะ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะพี่ต่อไปนะคะ47จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่47รายการที่47นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการที่47รายการที่47นะคะต่อไปนะคะ48นะคะจะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการที่48 48นะคะพี่จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ48รายการที่48นะคะ49นะคะจะเป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่49เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ49นะคะ รายการที่49นะคะพี่ รายการที่50นะคะจะเป็นหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่รายการที่50เป็นหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่รายการที่50เป็นหล่อโบราณเก่าไม่ทราบที่นะคะรายการที่50นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่51จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ รายการที่51เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะสภาพเก่าเก็บเลยนะคะพี่นี่ รายการที่51นะคะ รายการที่51นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ51นะคะต่อไปนะคะ52จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะคะพี่52เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะคะ รายการที่52นะคะ รายการที่52นะคะพี่จะเป็นปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองนะคะ53นะคะจะเป็นหัวจรวดหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ เป็นหัวจรวดนะคะพี่รายการที่53เป็นหัวจรวดนะคะพี่หลวงพ่อทับนะคะรายการที่53นะคะ ต่อไปนะคะ54นะคะจะเป็นปิดตาหูกระต่ายหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะ54นะคะพี่54นะคะเป็นปิดตาหลวงปู่นาคนะคะ54นะคะพี่54นะคะพี่ ต่อไปนะคะ55นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองปี2486นะคะพี่55นะคะ55นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะคะ55นะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ ราคา300บาททุกองค์ทุกรายการนะคะต่อไปนะคะ56จะเป็นเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมนะคะพี่สภาพใช้56นะคะพี่ รายการที่56จะเป็นเหรียญแมงกะบี้หลวงพ่อเดิมนะคะรายการที่56นะคะ56นะคะพี่ต่อไปนะคะ57จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่57รายการที่57นะคะพี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะรายการที่57รายการที่57นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่58จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ58 58นะคะพี่จะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะ58นะคะ59นะคะจะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ59นะคะพี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ59รายการที่59นะคะพี่จะเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทานะคะ59นะคะพี่ รายการสุดท้ายนะคะ60จะเป็นปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะคะ เป็นพระปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะคะพี่นี่สภาพเก่าๆแบบนี้เลยรายการที่60 รายการที่60นะคะพี่ ปิดตาแข้งหมอนหลวงปู่จีนนะคะ ขอชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ สนใจรายการไหนนะพี่โทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ